สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ กับการเจาะลึกเรื่องราวจากข้อมูลที่เราได้มา วันนี้เรามีเอ่อแนวคิดหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมากเลย มันอาจจะฟังดูขัดขัดๆกับความรู้สึกทั่วไปเรื่องหนี้สินหน่อยนะครับ คือการมองว่าหนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ภาระอย่างเดียว แต่เอ่ออาจจะเป็นเครื่องมือสำคัญเลยนะ ในการสร้างหรือว่าขยายทรัพย์สิน โดยเฉพาะพวกที่ดินทำกินอะไรแบบนี้ครับ เราจะมาลองดูกันครับ สิ่งที่แหล่งข้อมูลเขาเรียกว่า Debt Complex หรือการสร้างหนี้ซ้อนหนี้หลาย ๆ ชั้นเข้าไปอีก เอ่อ มันคืออะไรกันแน่ ทำงานยังไง มีประโยชน์ไหม มีความเสี่ยงอะไรบ้าง แล้วมันไปเกี่ยวกับเรื่องคุณภาพชีวิตได้ยังไง เดี๋ยวเรามาคุยกันครับ
ค่ะ ก็การคุยกันวันนี้เราจะอ้างอิงจากข้อมูลแล้วก็ตัวอย่างที่อยู่ในเอกสารชุดนี้นะคะเป็นหลักเลย เพื่อจะทำความเข้าใจว่าไอแนวคิด Debt Complex เนี่ยหรือการเอาหนี้มาต่อยอดเนี่ยนะคะ มันทำงานยังไงกันแน่ มีปรัชญาเบื้องหลังแบบไหน ทั้งในมุมของที่ดิน หรืออาจจะรวมถึงสินทรัพย์การเงินอื่น ๆ ที่เขาพูดถึงด้วยค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเริ่มที่ตัวอย่างที่เอกสารยกมาเลยดีไหมครับ เรื่อง Debt Complex กับที่ดิน สมมุติว่ามีที่ดินอยู่เอ่อยี่สิบ ไร่ แล้วเอาไปให้แบงก์ประเมิน ได้เงินกู้มาส่วนหนึ่ง แล้วมันยังไงต่อนะครับ
ค่ะ ก็ตามตัวอย่างเลยนะคะ เริ่มจากมีที่ดิน ยี่สิบ ไร่ สมมุติประเมินได้ สอง ล้านบาท ก็คือไร่ละแสน แบงก์ปกติก็จะให้กู้อาจจะสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้เงินสดมา หนึ่งจุดแปด ล้านบาท ทีนี้จุดสำคัญคือ เงินก้อนนี้เนี่ยเขาไม่ได้เอาไปใช้จ่ายอะไรนะคะ แต่เอาไปซื้อที่ดินเพิ่มทันทีเลย สมมุติว่าตอนนั้นราคาตลาดไร่ละแสนห้าหมื่นบาท เงิน หนึ่งจุดแปด ล้านก็ซื้อเพิ่มได้อีก สิบสอง ไร่ นี่แหละค่ะ คือการซ้อนหนี้ชั้นที่ หนึ่ง
โห เดี๋ยวสิครับ พอได้ที่ดินใหม่มา สิบสอง ไร่ปุ๊บเนี่ย คือเอาไปค้ำประกันกู้เพิ่มอีกทันทีเลยเหรอครับ ฟังดูเร็วมาก
ใช่ค่ะมันคือหัวใจของมันเลยค่ะ พอได้ที่ดินใหม่ สิบสอง ไร่มา ก็เอาไปประเมินอีก สมมุติว่าได้ หนึ่งจุดสอง ล้าน แล้วก็ไปขอกู้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์อีกรอบ ก็ได้เงินมาอีกประมาณ หนึ่ง ล้านบาท แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ เอาเงินก้อนเนี้ยไปซื้อที่ดินเพิ่ม อีก สมมุติรอบนี้ได้มาอีก หก ไร่ อันนี้ก็เป็นชั้นที่ สอง แล้ว แล้วก็ทำซ้ำอีกรอบค่ะ เอา หก ไร่ใหม่ไปค้ำกู้เงินมาอีกอาจจะราวๆห้าหกแสน ตามเอกสารเขาว่าไว้นะคะ แล้วก็เอาไปซื้อที่ดินเพิ่มอีก สี่ ไร่ นี่ก็ชั้นที่ สาม แล้วค่ะ
โห สุดยอดเลย จากเดิมแค่ ยี่สิบ ไร่ทำ Debt Complex แบบนี้ สาม ชั้น กลายเป็นมีที่ดินรวมเอ่อยี่สิบ บวก สิบสอง บวก หก บวก สี่ ก็ สี่สิบสอง ไร่เลยสิครับ เพิ่มขึ้นมาเท่าตัวกว่าๆเลยนะเนี่ย ด้วยเงินตั้งต้นจริง ๆ ก็แค่ก้อนแรกที่กู้มา
ถูกต้องค่ะ นี่คือสิ่งที่เขาเรียกว่าพลังทวีคูณ หรือ leverage effect ที่เอกสารพยายามจะชี้ให้เห็นเลย แล้วเขายังขยายภาพต่อด้วยนะคะว่า ถ้าฐานเราใหญ่กว่านี้ล่ะ เช่น เริ่มที่ สี่สิบ ไร่ทำแบบเดียวกัน อาจจะขยายไปได้ถึง แปดสิบสี่ ไร่ หรือถ้าเริ่มที่ แปดสิบ ไร่ ก็อาจจะไปได้ถึง ร้อยหกสิบแปด ไร่ คือยิ่งฐานใหญ่ ยิ่งซ้อนได้หลายชั้น ผลลัพธ์มันยิ่งทวีคูณเข้าไปอีกค่ะ
ฟังดูเหมือนแบบสูตรสำเร็จสร้างความรวยเลยนะครับ แต่ว่าการกู้ซ้อนซ้อนซ้อนกันขนาดนี้ มันต้องมีเงื่อนไขสำคัญหรือมีความเสี่ยงอะไรใหญ่ ๆ ซ่อนอยู่แน่ ๆ เลยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ และเอกสารก็ย้ำจุดนี้หนักมากเลยนะคะว่า เป็นหัวใจแล้วก็เป็นจุดตายของกลยุทธ์นี้เลย ประโยคสำคัญที่เขาเขียนไว้คือ ต้องทำให้ที่ดินสร้างผลกำไรให้มากกว่าดอกเบี้ยให้ได้ คือต้องทำให้กำไรวิ่งเร็วกว่าดอกเบี้ยธนาคารให้ได้นะคะ
อ๋อ ตรงนี้เองสินะครับ หมายความว่าที่ดินทุกแปลงที่เรากู้เพิ่มมาเนี่ย ไม่ว่าจะชั้น หนึ่ง ชั้น สอง ชั้น สาม มันต้องสร้างรายได้ หรือว่ามีมูลค่าเพิ่มขึ้น ในอัตราที่เอ่อสูงกว่าดอกเบี้ยที่เราต้องจ่ายไป ไม่อย่างนั้น
ไม่อย่างนั้นคือจบเลยค่ะ ระบบที่สร้างมาทั้งหมดเนี่ย มันจะพังทลายลงทันทีเลยหนี้ที่เคยเป็นเครื่องมือช่วยเราขยายทรัพย์สิน จะกลายเป็นภาระหนักอึ้งเลยค่ะ ในพริบตา ลองนึกภาพตามนะคะ ถ้าเกิดผลผลิตจากที่ดินราคาตก หรือราคาที่ดินมันไม่ขึ้นเหมือนที่คิดไว้ แต่ดอกเบี้ยเนี่ยยังต้องจ่ายทุกเดือน มันคือฝันร้ายทางการเงินดีๆ นี่เองค่ะ อันนี้คือความเสี่ยงหลักเลยที่ต้องบริหารจัดการให้ได้จริง ๆ
เข้าใจเลยครับ ว่าทำไมในเอกสารถึงเตือนว่าต้องระวังมาก ๆ ทีนี้นอกจากเรื่องกลไกแล้วเนี่ย เอกสารยังมีมุมมองที่แบบน่าสนใจมากๆนะครับ เกี่ยวกับทัศนคติต่อหนี้สินด้วย ที่บอกว่าปัญหาจริง ๆ อาจจะไม่ใช่การมีหนี้แต่เป็นการกู้เพิ่มไม่ได้ต่างหาก อันเนี้ยมันฟังดูเอ๊ะยังไงนะครับ ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ มุมมองนี้ในเอกสารนี้ค่อนข้างท้าทายความคิดเดิมๆของเราเหมือนกันนะคะ เขาพยายามจะเชื่อมโยงกับแนวคิดเรื่องคุณภาพชีวิตเป็นหลักค่ะ คือเขามองว่าถ้าเราเปลี่ยนโฟกัสจากการพยายามลดหนี้อย่างเดียว ไปการพัฒนาคุณภาพชีวิตแทน เช่นการมีที่ดินทำกินมากขึ้น ซึ่งมันอาจจะนำไปสู่รายได้ที่สูงขึ้นในระยะยาวได้ พอเป็นแบบนั้นแล้วภาระหนี้สินที่มีอยู่ มันอาจจะดูเป็นเรื่องรองลงไป หรืออาจจะเหมือนเป็นแค่ภาพลวงตา เมื่อเทียบกับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นโดยรวมอะค่ะ ในเอกสารเขาเปรียบเทียบกับวิธีคิดของพวกธุรกิจใหญ่ ๆ ด้วยนะคะ ที่ถึงแม้บางทีเขาจะมีเงินสดเยอะแยะเลย แต่พอจะลงทุนขยายกิจการครั้งใหญ่ ๆ เนี่ย เขาก็มักจะเลือกใช้การสร้างหนี้สินเพิ่มอยู่ดี ถ้าเขาคำนวณแล้วว่าผลตอบแทนจากการลงทุนนั้นน่ะ มันจะสูงกว่าดอกเบี้ยที่ต้องจ่าย เพราะเขามองว่าหนี้ที่ดีมันคือเครื่องมือในการเติบโต ไม่ใช่ภาระที่ต้องรีบๆกำจัดทิ้งไปค่ะ
อืม เข้าใจแล้วครับ คือเปลี่ยนมุมมองว่าหนี้ไม่ใช่ตัวร้ายเสมอไป ถ้ามันสามารถเอาไปสร้างทรัพย์สินหรือสร้างรายได้ ที่มันงอกเงยกว่าต้นทุนดอกเบี้ยได้ ซึ่งมันก็นำไปสู่ข้อเสนอที่ฟังดูแปลก ๆ ตอนแรก ที่บอกว่าไม่ต้องโฟกัสการใช้หนี้ แต่ไปโฟกัสการพัฒนาคุณภาพชีวิต โฟกัสการกู้เพิ่มให้ได้แทน แล้วค่อยมาบริหารจัดการให้กำไรมันวิ่งแซงดอกเบี้ยทีหลัง
ประมาณนั้นเลยค่ะ แต่แน่นอนนะคะว่าการจะทำแบบนั้นได้จริง ๆ เนี่ย มันต้องมีความสามารถในการบริหารจัดการความเสี่ยง แล้วก็สร้างผลตอบแทนที่สูงมากๆเลยนะคะ ไม่ใช่เรื่องง่าย
แล้วหลักการ Debt Complex หรือการใช้ leverage แบบนี้ มันจำกัดอยู่แค่ที่ดินอย่างเดียวหรือเปล่าครับ หรือว่าในเอกสารเขาบอกว่าใช้กับอย่างอื่นได้ด้วย
อ๋อ ไม่เลยค่ะ เอกสารบอกชัดเจนเลยนะคะว่าหลักการนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ที่ดิน แต่สามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับสินทรัพย์อื่น ๆ ได้หลากหลายมากเลยค่ะ ตัวอย่างเช่น พวกสลากออมทรัพย์ของธกส ธอส ออมสิน อันนี้ในเอกสารเขามองว่าเหมือนเป็นสนามซ้อม ให้เราฝึกทักษะเบื้องต้นก่อน ในการบริหารหนี้บริหารการค้ำประกันอะไรพวกนี้นะคะ หรือถ้าเป็นสินทรัพย์ที่จริงจังขึ้นมาหน่อยก็อย่างพวกอสังหาริมทรัพย์อื่น ๆ บ้านเช่า คอนโดก็ได้ รวมถึงสินทรัพย์ทางการเงินอย่างหุ้น หุ้นกู้ พันธบัตรรัฐบาล หรือไปถึงกองทุนรวม หรือแม้แต่ที่เขาเรียกว่าทองคำกระดาษ พวกตราสารที่อิงราคาทองคำโดยที่เราไม่ต้องซื้อทองแท่งจริง ๆ มาเก็บ แล้วก็ตราสารทางการเงินอื่น ๆ อีกเยอะเลยค่ะ
มีตัวอย่างที่ชัดๆ กว่านี้ไหมครับ อย่างเช่นการใช้ Debt Complex กับกองทุนรวมที่ว่าเนี่ย มันจะหน้าตาเป็นยังไงครับ พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมครับ
มีค่ะ ในเอกสารมีตัวอย่างค่อนข้างละเอียดเลย โดยเขายกกองทุน เอส ซี บี เอส อี เอ็ม ไอ เป็นกรณีศึกษา อันนี้เป็นข้อมูลนะตอนที่เขาเขียนเอกสารนะคะ เขาตั้งสมมติฐานว่าเอ่อมีเงินสดตั้งต้นอยู่ สามจุดสอง ล้านบาท แล้วกองทุนนี้เนี่ยมีผลงานย้อนหลังที่แบบโดดเด่นมาก โตเฉลี่ยปีละ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้คือสูงมาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้รับประกันอนาคตด้วย และที่สำคัญคือหน่วยลงทุนของกองทุนนี้ สามารถใช้ค้ำประกันเงินกู้ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของมูลค่าหน่วยลงทุนนั้นๆ ทีนี้กระบวนการที่เอกสารอธิบายไว้ คือการทำ Debt Complex ซ้อนกันไปถึง สิบเอ็ด ชั้นเลยค่ะ โดยแต่ละชั้นเนี่ยเขาจะใช้เงินสดตัวเองนิดหน่อยประมาณ สองแสน บาท บวกกับเงินกู้ แปดแสน บาท ซึ่งเงินกู้ แปดแสน เนี่ยก็มาจากการเอาหน่วยลงทุนมูลค่า หนึ่ง ล้านบาทที่เพิ่งซื้อไปในชั้นก่อนหน้า เอาไปค้ำประกันนั่นเองค่ะ กู้ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์รวมเป็นเงิน หนึ่ง ล้านบาทต่อชั้น เพื่อเอาไปซื้อหน่วยลงทุนเพิ่มทำแบบนี้ซ้ำไป สิบเอ็ด ครั้ง
เดี๋ยวๆนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ คือใช้เงินสดตัวเองจริง ๆ แค่ สามจุดสอง ล้านบาท คำนวณในใจอ่ะใช่ สิบเอ็ด ชั้น ชั้นละ สองแสน บวกกับเงินตั้งต้นอีก หนึ่ง ล้านในชั้นแรกสุด แต่สามารถสร้างพอร์ตลงทุนในกองทุนนี้ ได้มูลค่ารวมถึง สิบเอ็ด ล้านบาทเลยล่ะครับ ด้วยการกู้ซ้ำๆแบบเนี้ย
ใช่ค่ะ ตามตรรกะและตัวอย่างในเอกสารเลย มันคือการใช้เงินสดเริ่มต้น สามจุดสอง ล้านบาท เพื่อไปควบคุมพอร์ตลงทุนที่มีมูลค่าถึง สิบเอ็ด ล้านบาท พลังของ leverage มันอยู่ตรงนี้แหละค่ะ ทีนี้เรามาดูผลตอบแทนที่คาดหวังตามสมมุติฐานเดิมนะคะ ซึ่งย้ำอีกทีว่าสูงมากและไม่แน่นอน คือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีของพอร์ต สิบเอ็ด ล้านบาท ก็จะตกประมาณ สี่จุดเก้าห้า ล้านบาทต่อปีค่ะ
ฟังดูแบบ เหลือเชื่อมากแต่ว่า หนี้ที่เกิดขึ้นมันก็มหาศาลตามไปด้วยสิครับ
ถูกต้องเลยค่ะ หนี้สินรวมก็จะเท่ากับ สิบเอ็ด ชั้น ชั้นละแปดแสนบาท ก็รวมเป็น แปดจุดแปด ล้านบาท ทีนี้ก็ต้องมาดูเรื่องต้นทุนดอกเบี้ยด้วย สมมุติว่าอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ที่เรากู้มาเนี่ยอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี ซึ่งจริงๆ มันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ต้นทุนดอกเบี้ยก็จะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ของ แปดจุดแปด ล้านบาท ก็คือ สี่แสนสี่หมื่น บาทต่อปีค่ะ
หากลบกันกำไรคาดหวังเกือบ ห้า ล้าน ลบดอกเบี้ยประมาณ สี่แสนกว่า ก็ยังเหลือกำไรสุทธิก่อนหักภาษีค่าธรรมเนียมอื่นๆ ตั้ง สี่จุดห้าหนึ่ง ล้านบาทต่อปีเลยนะครับ จากเงินสดตั้งต้นแค่ สามจุดสอง ล้านเนี่ยนะ ผลตอบแทนมันสูงระดับ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปีเลยเหรอครับเนี่ย
ตามตัวเลขในตัวอย่างและสมมุติฐานที่เขาให้มา คำนวณออกมาแล้วมันเป็นแบบนั้นจริง ๆ ค่ะ ซึ่งมันก็แสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่แบบน่าทึ่งมาก ๆ ของ Debt Complex แต่
มันต้องมีความเสี่ยงมหาศาลรออยู่แน่ ๆ เลยใช่ไหมครับ
มหาศาลจริง ๆ ค่ะ เอกสารนี่คือย้ำแล้วย้ำอีกเลยนะคะ ถึงความเสี่ยง โดยเฉพาะเรื่องดอกเบี้ยที่มันผันผวนได้ตลอด แล้วก็ผลตอบแทนของสินทรัพย์ที่เราลงทุน อย่างกองทุนตัวอย่างเมื่อกี้ คือมันไม่มีอะไรรับประกันเลยค่ะว่าจะดีเหมือนในอดีต ถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน กองทุนผลตอบแทนตกฮวบ หรือดอกเบี้ยเงินกู้มันพุ่งสูงขึ้น ไอช่องว่างระหว่างกำไรกับดอกเบี้ย มันอาจจะหายไปหรือกลายเป็นติดลบได้ในทันทีเลย เอกสารใช้คำเตือนที่แรงมากนะคะว่า ถ้าดูไม่ดี พลั้งพลาดเพลิดเพลินเผลอเรอนิดเดียวอาจจะล้มละลายได้ทันที
โอ้ฟังแล้วขนลุกเลยครับ แสดงว่าการจะใช้กลยุทธ์นี้ได้จริง ๆ เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคอย่างเดียวแล้วล่ะ แต่มันต้องอาศัยวินัย สติ แล้วก็การควบคุมอารมณ์ตัวเองอย่างสูงมากๆเลย
อย่างยิ่งเลยค่ะ เอกสารเน้นเลยว่าต้องใช้กำลังสติปัญญาในการกำกับดูแลอย่างสูงยิ่ง ถึงขนาดแนะนำเลยนะคะว่าคนที่จะทำแบบนี้ได้ดีเนี่ย อาจจะต้องฝึกสติปฏิบัติธรรมกรรมฐานควบคู่ไปด้วยซ้ำเพื่อให้มีสติรู้เท่าทันความโลภความกลัว แล้วก็ความเสี่ยงต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นตลอดเวลา ไม่ใช่เรื่องที่ใคร ๆ ก็ทำตามกันได้ง่าย ๆ เลยค่ะ
นอกจากเรื่องกลยุทธ์ส่วนบุคคลแล้วเนี่ย เหมือนเอกสารยังขยายภาพไปถึงประเด็นที่กว้างขึ้นด้วยใช่ไหมครับ เหมือนจะเชื่อมโยงไปถึงระบบเศรษฐกิจสังคมอะไรพวกนี้ด้วย
ใช่ค่ะ มีอีกหลายประเด็นเลยที่น่าสนใจนะคะ เช่น เรื่องการต่อยอดความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนค่ะ คือพอสร้างฐานทรัพย์สินได้มากแล้วเนี่ย เอกสารมองว่าขั้นต่อไปไม่ใช่แค่ก่อทรัพย์สินไว้เฉยๆ แต่ต้องสร้างงานกระจายงานได้กระจายรายได้ ซึ่งตรงนี้ต้องอาศัยทักษะการบริหารเพิ่มขึ้นมาอีก และที่สำคัญคือต้องมีคุณธรรมและความเป็นมนุษย์ด้วย เพื่อให้ความมั่งคั่งนั้น มันก่อประโยชน์ต่อส่วนรวมแล้วก็ยั่งยืนจริง ๆ ไม่ใช่รวยแค่คนเดียว อีกเรื่องคือกลไกระบบการเงิน เอกสารเขาก็เชื่อมโยงนะคะว่าหลักการ Debt Complex หรือการรีไซเคิลเงินแบบนี้ มันอาจจะคล้ายๆ กับสิ่งที่สถาบันการเงินใหญ่ ๆ กองทุนหรือตลาดทุนเขาทำกัน ผ่านกลไกการสร้างเงินอย่าง เอ็ม วัน เอ็ม ทู เอ็ม ทรี ที่เป็นวิธีวัดปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจ เพื่อขยายปริมาณเงินและการลงทุนในระบบ แล้วก็ยังพูดถึงศูนย์กลางทางการเงินโลกบางแห่ง ที่มีโครงสร้างกฎหมายที่เอื้อต่อการทำธุรกรรมลักษณะนี้ด้วยค่ะ
อืม อืม น่าสนใจครับ
การใช้ Debt Complex มันอาจจะต่ำกว่าดอกเบี้ยได้ง่ายขึ้น ทำให้ผู้เล่นรายใหญ่ ๆ อาจจะต้องทยอยลดชั้นของ Debt Complex ลงเรื่อยๆ หรือลด leverage ลงนั่นเอง พอหลาย ๆ คนทำพร้อมกัน มันก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่กระตุ้นให้เกิดการเทขายสินทรัพย์ในตลาดหุ้น ตลาดทุน จนปรับตัวลงแรง ๆ ได้เหมือนกันค่ะ
อ๋อ เป็นไปได้ครับ
อีกเรื่องที่เขาเน้นมาก ๆ คือความสำคัญของเครือข่ายและจริยธรรมค่ะ เขาบอกว่าในโลกธุรกิจเนี่ยการมีพรรคพวกหรือเครือข่ายที่ดีมันสำคัญมาก เพราะเวลาเราพลั้งพลาดขึ้นมาอาจจะต้องพึ่งพาความช่วยเหลือเรื่องค้ำประกันหรือเรื่องอื่น ๆ เขาเลยเตือนเรื่องการวางตัวว่าอย่าสามหาวิปลาสมักอวดมักอ้าง คือควรจะมีสัมมาคารวะ รู้จักถ่อมตนเพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่ดีเอาไว้เผื่อวันข้างหน้าต้องพึ่งพากันค่ะ
ครับ ครับ
สุดท้ายมีเชิงปรัชญาสังคมด้วยนะคะ ส่วนท้ายๆของเอกสารเขามีการวิพากษ์ระบบที่เรียกว่าคุณพ่อรู้ดี หรือแนวคิดแบบอำนาจนิยมที่ควบคุมจัดการชีวิตผู้คนมากเกินไป ว่ามันอาจจะเป็นการจำกัดเสรีภาพ แล้วก็โอกาสทางปัญญาของผู้คน และเขาก็เสนอว่าความเจริญที่แท้จริงอาจจะมาจากการลดการก้าวก่าย แล้วก็ส่งเสริมให้เกิดการรู้เท่าทันด้วยตนเองของปัจเจกบุคคลให้มากที่สุดค่ะ
โห ฟังดูแล้วแนวคิด Debt Complex ที่ว่านี้ มันซับซ้อนแล้วก็มีหลายมิติมาก ๆ เลยนะครับ ตั้งแต่เรื่องเทคนิคการเงินส่วนบุคคล ไปจนถึงโครงสร้างระบบเศรษฐกิจ แล้วก็ปรัชญาการใช้ชีวิตเลยทีเดียว
ใช่เลยค่ะ มันเป็นแนวคิดที่ทรงพลังมากจริง ๆ ในการเร่งสร้างความมั่งคั่ง อย่างที่เราเห็นในตัวอย่างทั้งที่ดิน ทั้งกองทุน แต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นดาบสองคมที่อันตรายมากๆค่ะ ศักยภาพในการสร้างผลตอบแทนที่สูงลิ่วเนี่ย มันมาพร้อมกับความเสี่ยงระดับที่อาจจะล้มละลายได้เลย ถ้าหากขาดการบริหารจัดการที่รอบคอบ ขาดสติปัญญาที่รู้เท่าทันสถานการณ์ และที่สำคัญมากๆ คือ ขาดหลักคุณธรรมในการดำเนินงานอย่างที่เอกสารเขาย้ำเตือนไว้ตลอดเลยค่ะ
ครับ และสำหรับผู้ฟังทุกท่าน การที่เราได้รู้ว่ามันมีกลไกการเงินที่เอ่อทรงพลังแล้วก็เสี่ยงมาก ๆ อย่าง Debt Complex อยู่จริงเนี่ย แล้วมันก็อาจจะถูกใช้โดยผู้เล่นรายใหญ่ ๆ ในระบบเศรษฐกิจด้วย มันก็น่าจะจุดประกายคำถามให้เราได้กลับไปคิดต่อนะครับว่า แล้วความเข้าใจนี้มันมีความหมายยังไงสำหรับเราๆท่าน ๆ ที่กำลังพยายามสร้างความมั่นคงทางการเงินกันอยู่ มันอาจจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อการถือครองทรัพย์สิน หรือการจัดการหนี้สินในชีวิตประจำวันของเราไปบ้างหรือเปล่า ก็เป็นคำถามปลายเปิดที่น่าสนใจนะครับ ให้ลองนำกลับไปพิจารณากันดูครับ